บางบัวทอง ยังไงก็คือไปหลอกเขาจากโฆษณาหางานเนี่ยเหมือนกัน ไม่ก็คือนัดเจอจากการที่เราไปหาเหยื่อจากการที่เขาโฆษณาหางานใช่ไหม ยังไง อ่า คนลาวที่บางบัวทองครั้งที่หนึ่งแล้วครั้งที่สอง
ก็ใช้วิธีการคล้ายกันนั่นแหละ
ที่ไหน ใช่อ่า
ใช่ป่ะคือเองจะบอกว่าเองไม่ได้หลอกเขาไม่หลอกยังไง เองจะเอาเขามาทำงานอะไรไม่ใช่เองจะเอาเขามาทำงานอะไร
มันมีข้อความมีอะไรชัดเจน
ที่จะทำอะทำงานอะไร
คือตอนนี้ยังปฏิเสธว่าไม่ได้หลอกเรื่องมาทำงานคุยเรื่องติดต่อมาหลับนอน อ่า
แล้วจะคุยเขารู้เรื่องได้ยังไงในเมื่อเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ฮะ
มันมีข้อมูลหมดเราจะมาแก้ตัวอย่างนั้นมันไม่ใช่หรอกนะมันไอ้ที่เราสนทนา
ที่ตรงบริเวณไหนครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใกล้เคียงกับที่พักอาศัยเขาก็คือที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
นนทบุรีเป็นหลักเลยใช่ไหมฮะแล้วเหยื่อจะเน้นไปทางต่างด้าวเป็นหลักไหมฮะ
ครับผมแล้ว ใช่ครับ
วิธีการคือ จับขึ้นมอเตอร์ไซค์ แล้ววนเนี่ยเป็นชั่วโมง
ครับ
ไปวนนะ ไปขี่มอเตอร์ไซค์วนวนวนเพื่อให้ ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาจำไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเป็นต่างชาติไม่รู้ว่าไปที่ไหนแต่ว่า วนอยู่เป็นชั่วโมงเราถึงจะเข้าไปที่จุดที่เขากำหนดเอาไว้นะ
รายนี้
จากการข่าวนะครับว่ามีครับแต่ว่ายังไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความยืนยันครับ
อ๋อมีการข่าวคือรุมโทรมคนอื่นด้วยฮะ
ก็จากการข่าวของกลุ่มผู้เสียหายที่พาน้องมาเข้ามาแจ้งความว่าก่อนหน้านี้ก็มีลักษณะเหมือนลักษณะว่า พาไปแล้วก็มีการรุมโทรมนะครับแต่ว่าตัวผู้เสียหายที่จะมาแจ้งความที่จะยืนยันข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีครับ
แต่ถ้ามีเราจะขยายผลต่อว่า
จะมีต้องขยายผลต่อครับ
มีใครอื่นใช่ไหมฮะ
ครับผมครับใช่ครับ
ว่ากลุ่มก้อนเป็นใครบ้างใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
วันนี้ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือว่ามันมีบุคคลต่างด้าวที่วันนี้ ที่เขาบอกว่ามีการสาบสูญเกิดขึ้น แล้วก็ยังหาตัวไม่เจอจากที่ คนเขาบอกให้ฟังนะครับว่า ถ้าลักษณะทำแบบนี้ เกิดสมมติว่า ไม่มีใครรู้เห็นเลยเนี่ย คนที่ถูกทำร้ายอาจจะสูญหายไปเลยก็ได้ แล้วญาติก็ติดต่อไม่ได้มันจะกลายไปเป็นคนสาบสูญไปโดยปริยายมันเรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะต้อง ให้เจ้าหน้าที่ขยายผลไปยังพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ย ว่ามันมีลักษณะการที่เมื่อกี้ต้องใช้คำว่าข่มขืนต่อเนื่อง
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรจะต่อเนื่องด้วยหรือเปล่า ก็อาจจะต้องขยายผลในประเด็นนี้ด้วย
พาไปข่มขืนตามที่ผู้เสียหายแจ้งจริงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ที่จะให้การอย่างไรหรือไม่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ทางตำรวจก็ยังมั่นใจในพยานหลักฐานทั้งคำให้การของผู้เสียหายและพยานที่เรารวบรวมไว้รวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหลักฐานจากการที่ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย เก็บหลักฐานต่างๆ เชื่อว่าสามารถจะมีพยานหลักฐานที่สามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้ครับ และจากการตรวจสอบประวัติ เรายังพบว่าก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาเนี่ยเคยกระทำความผิด โดยก่อเหตุในลักษณะเป็นแผนประทุษกรรมแบบเดียวกันนะครับ กับบุคคลต่างด้าวเหมือนกันนะครับ ที่สภ.สีคิ้ว คดีเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวน ซึ่งอยู่ระหว่างที่พนักงานสอบสวนจะมีการนัดให้ผู้ต้องหาไปพบเพื่อจะส่งตัวให้อัยการฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
เขามีการทำร้ายร่างกายของเหยื่อรายนี้ไหมครับ
ในเคสนี้มีการทำร้ายร่างกายครับ
ทำอะไรยังไงบ้างครับทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายร่างกายโดยที่ต่อยไปที่ท้องน้อยของตัวผู้เสียหาย จนผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่สามารถจะขัดขืนได้นะครับ แล้วก็มีการล่วงละเมิดครับ
อยากให้ประชาสัมพันธ์ไหมครับอาจจะมีคนที่ถูกกระทำแบบนี้อีกกับผู้ต้องหารายนี้อาจจะทำมาหลายรายครับผู้กำกับครับ
ครับ เชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะก่อเหตุกับผู้เสียหายรายอื่นในลักษณะอย่างนี้อีกหลายรายนะครับ อาจจะมีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ซึ่งบางเคสเนี่ยอาจจะไม่กล้าแจ้งความนะครับ ขอให้มาแจ้งความมาแจ้งที่ปคม.หรือแจ้งที่สถานีตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุหรือใกล้กับที่ภูมิลำเนาที่ท่านพักอาศัยอยู่ได้เลยนะครับ ในการขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้เพิ่มเติม เพราะเชื่อว่าพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นภัยสังคมนะครับ เป็นนักข่มขืนต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถรู้เหตุและดำเนินคดีจับกุมตัวได้ทันนะครับ ก็จะไม่ไปก่อเหตุกับผู้เสียหายรายอื่นๆ หรืออาจจะทำให้มีคดีอื่นที่มันร้ายแรงกว่านี้ได้ครับผม
เบื้องต้นเรามีการตรวจสอบเขาทำมากี่รายแล้วครับ
ในเบื้องต้นตอนนี้สารระบบที่รับแจ้งไว้ตอนนี้รวมทั้งคดีนี้ด้วยทั้งหมด3รายครับ
3 ราย
คือ